Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย คลิปนี้อันนี้คือเริ่มเล่นใหม่เลยเป็น map ที่แปลกหูแปลกตา โดยปกโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเล่นแต่ map Tower Defense ใช่ไหมอันนี้เราก็จะมาลองเล่น map ใหม่ดูนะครับ ซึ่ง map ใหม่เท่ากับความรู้เท่ากับศูนย์ความรู้เท่ากับศูนย์อืมนั่นไงมีคนยื่นให้แล้วมันคืออะไรเนี่ยสามสิบเอ็ดมันจะคล้ายๆกับ Steal Brainrot ไหมเพราะว่าเคยเล่นไอ้ Steal Brainrot เนี่ยมันจะเป็นแบบตัวไปขโมยคนอื่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบวางแผนปะทะซอมบี้ซึ่งเหมือนจะเคยเล่นอยู่นะ อะไรทำนองเทือกนั้นทำตามเขาบอกกันอ่ะกดซื้อไปปึ้งแล้วก็เอามาปลูกเหรอ กดสามแล้วก็เอาไปปลูกอ๋ออย่างเงี้ยเหรอแล้วมันก็จะมีตัวพวกนี้ออกมาใช่ไหมอ๋อเนี่ยเหรอเหมือนแผนปะทะซอมบี้เป๊ะเลยแฮะ พอเราได้ตัวละครมาเราก็เอามาวางไว้อย่างเงี้ยเหรออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย mechanic โอเคนะ มีการรีมูฟได้ด้วย ถ้าจะเอาแถวใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เงินตามนี้ถูกไหมตอนนี้เรา <laughs> แล้วคือไงอ่ะ แล้วอย่างงี้ไอ้นี่เราตายไหมอ่ะเอ้ย ผ่านผ่านอยู่ผ่านอยู่ โอ้โห อะไรวะน่ะคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่เฮ้ย ให้ได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไงเราได้ตัวนี้มาใช่ไหมเราก็เอาไปวาง นี่เราก็ปลดล็อกโอเคโอ้โห แบบใหม่แบบไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยโอ้ยช่วยตีได้ด้วยเหรอ โอ้ เอาเรื่องว่ะ อันนี้คือน้องน้องในช่องนะครับ ตอนนี้มาช่วย <laughs> อันนี้เอาออกไป แล้วก็เอานี้ใส่ อ๋อ โอเค แจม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 อย่างนี้เวลาเราจะเอาเงินเราก็ต้องเดินมาหยิบอย่างนี้ใช่ไหมก็เหมือน Steal Brainrot เลยเนาะ แล้วเราจะดูกิโลยังไงอ๋อเนี่ยเหรอสิบเอ็ดสิบสี่กิโลอย่างเงี้ยเหรอ ตัวนี้ผลิตเงินได้เท่าไหร่สามโอ้โห หนักเลย อันนี้สี่สิบสองสองเออเหมือนดีสุดจะเป็นอันนี้นะ <laughs> เฮ้ย ได้โกมาด้วย โก โอ้เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญฮัลโหล เฮ้ย เยอะนะ เยอะนะ แล้วทำไงอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาตัวละครพวกนี้เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ไหม คือเราสามารถทิ้งได้ไหม อ๋อ นี่ไง สามารถขายแบบขาย Brainrot ได้ ขาย Brainrot อ่ะฮะ เฮ้ย ขายหมดเลยเหรอ โอเค <laughs> มาช่วยตีอย่างนี้เลยเหรอ แล้วแล้วคือไง อันนี้คือเป็นการฟิวใช่ไหม ก็จะเป็นการผสมพันธุ์ เหมือนเอา Brainrot มาผสมกัน อย่างนี้เราต้องรู้สูตรปะซื้อพืชก่อนนะอย่างเงี้ย แบบมีราคาแพงๆแล้ว โอ้โหสองร้อยล้าน มันก็ต้องดูที่สต็อกด้วยเนาะ โอ้สองแสนห้าเออเงินเรามีอยู่พันเก้า <laughs> ไปหาตัวถูกๆก่อนเอาเอาไอ้นี่ก่อนละสตรอเบอรี่แล้วกันอ่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มาแบบแพร่พันธุ์ แอน นี่ วางไปเลยอ่ะอีกห้าสิบแปดวิอ๋อมีปลูก พอเราวางแล้วก็ต้องเราก็ต้องรอเวลามันโตอย่างเงี้ยเหรอ อย่างนานเลยทีนี้อันนี้ร้อยโอ้ยร้อยยี่สิบห้าเลยพี่ เยอะจัด โอเค อันนี้เราไอ้นี่ได้มาแล้วเราต้องเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันจะได้แบบผลิตเงินเยอะๆเอาสามสิบหกบาทมาใช้โอเคซื้อถังรดน้ำได้พี่ถังรดน้ำหรอมันทำอะไรได้อะอ๋อมันจะทำให้โตไวขึ้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเหมือน Grow a Garden ผสมกับ ตัวของ Steal Brainrot ยังไงไม่รู้ แปลกๆว่ะ อ่าเราแต่แต่เราไม่มีเงินไงประเด็นอะแบบใหม่เจนเดลเหรอเจนเดลนี่เจ้าของ Grow a Garden ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ทำไมมันเหมือน Steal Brainrot หรือ เล่นด้วยได้ไหมครับเอ่อพิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วพิมพ์คำว่า พี บี ได้เลยครับเครื่องหมายตกใจ พี บี นะเออเราได้เงินมาสองหมื่นแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหเติบโตไวเกิน อ่าซื้อน้ำนะเราต้องซื้อน้ำมานะทีนี้เราจะไปซื้อพืชที่มันแบบราคาแรงๆหน่อยละกันเราเริ่มมีตังค์ละ epic โอเค <laughs> เออได้แค่นี้ก็อ่ะ มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะเอ่อน้ำใช่ไหมน้ำปุ๊บอ๋อมันลดเลยเหรอ คือคือพอเราซื้อปุ๊บมันลดเลยอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยอย่างนี้ก็แจ่มดินี่เท่ากับมันเร่งเวลาได้เลยเนี่ยอ้าวไม่มีเงินอ๋อมันมีปุ่มข้างบอกอยู่ว่ามี seed มี garden มีอย่างเงี้ยเหรออ๋อ auto sell เนี้ยเหรออ๋อ ถ้าเป็น rare epic ขายไปเลยแล้วกันเนาะแล้ว rebirth อ่ะอ๋อต้องเก็บเงินหนึ่ง M อะไรอ่ะโอ้หนึ่งพันเลยเหรอกอลลี่โอ้โหไม่เอาหรอก เอามาอวดเหรอเอามานี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ฮะมันทำอะไรได้อ่ะ แข่งมอนอ๋อมันเอาไว้แข่งมอนเหรอแล้วไปติด <laughs> แล้วไปโยนใส่พืชเฉย เฮ้ยร้อยโหร้อยแปดสิบเอ็ดเลยเหรอเปลี่ยนตัวนี้แล้วกันเอ้ยเหมือนเราจะโตไวเหมือนกันนะเอาจริงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้ดำอ๋อมีบอกด้วยยี่สิบเอ็ดเก้าเก้าห้าห้า เอ้าทำไม damage ไม่เท่ากันถ้าจะทำติดสถานะต้องรออีเวนต์อ๋อมีคนอื่นมาบ้านก็เลยทำให้โตไวเหรอเกี่ยวเหรอ เกี่ยวเหรอ <laughs> ไม่รู้ เออแต่มีคนช่วยตีนี่ก็ถือว่าดีใจตีหนึ่งอีเวนต์มาเหรออ๋อเหรอเอ้ยใช่เหรอตอนนี้ตอนนี้เที่ยงคืนยี่สิบสองโอ้มันสามารถกด Equip Best Brainrot ให้อัตโนมัติเลยเหรอ แจ่มแจ่มมากเฮ้ยเราได้ mythic มาอันหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราสามารถผลิตเงินได้เท่าไหร่เนี่ยห้าต่อวิ ถือว่าเร็วถือว่าเร็วเก็บเงินเก็บเงินเอ้ยจะได้เป็นแสนแล้วเอ้ยมันออกแนวชิวๆอยู่นะ ได้อยู่นะตอนนี้เหมือนเงินเราจะครบหนึ่งแสนแล้วเราจะได้ ตัว dragon นี่เลยซื้อเลย พอซื้อปุ๊บเราก็วางเลยดิรออะไรอ่ะอ่าวางปุ๊บรอสามนาทีวัด <laughs> ตีก่อนงั้นนะช่วยอยู่ช่วยอยู่ตี <laughs> เออมันมาดูง่ายจัง อันนี้คือ meta เหรอ water water อ๋อ นี่คือพืชอะไรอ่ะ ไอสถานะเนี่ยเหมือนมันจะมีแค่สถานะน้ำแข็งถูกไหมเพราะเหมือนเกมมันเพิ่งเปิดใช่ปะเฮ้ย rainbow พี่ อ้าว หาย what เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวนี่คือตัวอะไร เอ่อเบลลินาคาปูชิโน <laughs> Rainbow ไม่มันคือมันต้องรอเวลาให้แบบตัว rare โผล่มาใช่ไหม นะต้องรอตัวเวลาแบบโผล่มาแบบดีๆใช่ไหมอ๋อเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เหรอ บอสจะ spawn ในอีก หนึ่งสี่สองทับห้าร้อย วันไหนมันจะ spawn วะเนี่ย แล้วก็คูณสิบ luck ในอีก สี่สิบสองทับหนึ่งร้อยเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ได้อะไรมาเราได้อะไรมาบ้างเนี่ย <laughs> แม่งน่ารักตะมุตะมิมากอะ ตัวอะไรวะเนี่ยเออ อะไรวะเนี่ย สี่เอ่ออันนี้ผลิตสี่สิบหกบาทอันนี้สี่สิบเอ็ดอันนี้ยี่สิบเจ็ดอ่ะเรากดตรงนี้ไหมอีกิป โอเคได้มาแสนหนึ่งปัญหาการ rebirth ไม่ใช่เรื่องเงินครับมันคือตัวพี่ต้องไปหาหลามอีกเออแล้วมันหาจากไหนอะ <laughs> แล้วมันจะไปหาจากไหนอะ เอ เอฟ เค ปฏิโทก็คือปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ เอ เอฟ เค นี่คือเราต้องเข้า map ไว้ไว้ไว้ตลอดใช่ไหมหรือยังไงพี่ต้องใช้ตัวนี้แล้วพี่จะไปหาจากไหนอะน้องอะไรวะเนี่ย mystery บอกเออยังไม่ได้ใส่โค้ดเลย เล่นมาตั้งนาน เราได้โค้ดมาแล้ว เออโค้ดเราต้องไปใส่ตรงไหนนะกดตั้งค่าไหมไม่ใช่ หรือกดตรง shop อ่ะ shop ไหมแล้วก็เลื่อนลงมาจะมีโค้ดโอเค ใส่โค้ดโค้ดแรกจะเป็น มันอ่านว่าอะไรอะตักเหรอ ได้อะไรมา luck potion ช่วยอะไรอะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อเป็นของดี โอเซนได้อะไรมา frost grenade อ๋อเหมือนได้เป็นไอ้ ระเบิดได้เป็นระเบิดแล้วก็เบส บวกเงินมาห้าพัน ให้แค่ห้าพันเองเหรอพี่คือแบบเราจะได้ดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย หกสิบสองบาทตั้งแต่แบบตั้งแต่เราเริ่มที่จะได้แบบเนี่ยเห็นไหม mythic เดี๋ยวผมโหนานๆโผล่ที เนี่ย mythic อย่างเงี้ย เนี่ยผลิตทีละแบบร้อยหกสิบร้อยขึ้นได้ไหมอ่ะคือได้แต่แบบหลักแบบหลักสิบอะอยากได้มากกว่านี้ รู้สึกว่าตอนนี้ผลิตเงินได้แบบน้อยมาก seed กับ gear restock แล้วมีอะไรโอ้โหสองล้านห้าอยากได้อ่ะ mythic ไม่มีตังค์ อย่างนี้เราก็รอเงินอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะ mythic mythic เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mythic mythic ว้าวว้าวว้าวเอ้ยตีตีตี <laughs> ต้องได้แล้วต้องได้ต้องได้จริง ได้ปะได้ปะ เย้ <laughs> สองร้อยห้าสิบว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะใส่ใส่ แจม มิดแบบสองร้อยห้าสิบเลยนะโว้ยเฮ้ยบอสโผล่มาหมื่นห้าเลยเหรอพี่อันนี้คือระเบิดได้เลยปะ เออแข่งมัน <laughs> อ๋อต้องเข้าระยะก่อนหรือเปล่า ระเบิด โอ้ โอ้ชิว bro ชิว แต่งไปซะ ได้บอสมาว่ะผลิตเงินเท่าไหร่เจ็ดสามเจ็ดห้าโอ้โห เอาเรื่องอ่ะ อย่างนี้เงินเป็นล้านก็ไม่ห่างจากพี่หรอกอย่างเงี้ยดูจากลักษณะแล้วเราได้มาอีกแล้วอะ คาปูชิโน อะไรเบลลินาคาปูชิโน คาปูชิน่านี่ป่ะคือคือการจะ rebirth ได้เนี่ยก็คือต้องหาไอ้ตาลาลาเลโลตาลาล่า เราก็ใช้เงินล้านหนึ่งนะแล้วก็จะใช้ไอ้ตัว mythic โอ้โห godly กับ mythic mythic จะเป็นบอมบินี่กูซีนี่เออกูซีนี่ แล้วจะไปหาจากไหนงั้นหมายความว่าถ้าจะรีสมมติถ้าเราจะเอาเนี่ยเราก็ต้องไปฝากตัว ไอ ดี ไก่ก่อนถูกไหมแล้วเราก็ค่อย เอาไปฝาก ไอ ดี ไก่แล้วเราค่อยมารีถูกไหมก็ก็คือสูตรถ้าแบบว่ามีตัว limited เราก็แค่ต้องเอาไปฝาก ไอ ดี ไก่พอฝาก ไอ ดี ไก่เสร็จเราก็ rebirth เสร็จเราค่อยเอากลับคืนมาเท่ากับว่าเราก็จะเริ่มต้นโดยที่แบบเรายังเทพอยู่อย่างนี้โอ้ โอเควิธีเริ่มต้นสำหรับคนที่ เอ่อความรู้เกมเท่ากับศูนย์ <laughs> ความรู้เกมนี้เท่ากับศูนย์เฮ้ย ลดเวลาลดเวลา ย้ำย้ำไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว godly godly เฮ้ย มาจากไหนอะเดี๋ยวมาจากไหนอะ เอ้า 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 เอาทำไมไม่ได้อ่ะ เอ้า <laughs> godly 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 ไม่ได้ เมื่อกี้ ยังไม่ถึงบ้านเลยเออใช่มันยังไม่ชนบ้านเลยเมื่อกี้แตกตรงนี้เลย เอ้าอะไรวะถ้าเป็น normal มันขายหมดใช่ไหมขายครับอ้า <laughs> โอ้โห ต่อหน้าต่อตากูเลย godly โอ้โห เสีย เอา legend ออกไม่ไหวแล้ว godly ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยว mythic ก็ได้อีกได้ร้อยหกสิบเก้า เฮ้ย godly ก็เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว godly มา godly มา เฮ้ยฉลามมาฉลามมาในที่สุด ฉลามมา อีดี อี โอ้เอ้ยมาอีกแล้วอันนี้ rainbow อะไรเนี่ยช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจหรอก เฮ้ย โอ้โห แหมในที่สุดเราก็ได้มันมา ทีนี้เราเหลืออะไรอะ rebirth เราต้องใช้ บูมบินี่อ่ารอรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย นี่ไง mythic มาอีกตัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ตัวนี้ปะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัวนี้นี่ เอ้า อย่างนี้เราก็ rebirth ได้แล้วดิ ถึงเราจะ rebirth ได้แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งคือ ไอตัวพวกนี้ก็จะหายไปหมดเลยดิ อย่างนี้ต้องเริ่มหาใหม่ไอตัว limited ตัวนี้ก็จะหายไปดิ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันยังไงมันก็ต้องหายอยู่แล้วถูกปะเพราะว่ามันต้อง rebirth rebirth มันต้องใช้ใช่ไหมดวงวัดใจ น่าจะยังก่อน <laughs> น่าจะยังก่อนอ่ะแต่ว่าถึงเราจะได้ตัวครบพร้อมที่จะ rebirth แต่มันติดอย่างหนึ่งคือคือ ถ้าเรา rebirth ปุ๊บ ตัวละครมันจะหายหมดตามที่น้องเขาบอกนะครับไอไอสองตัวเนี้ยมันหายอยู่แล้วไอ้ godly กับ mythic อะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ตัวที่เหลือล่ะ ตัวที่เหลือมันก็จะหายหมด เพราะฉะนั้น เราจะยังไม่ re จนกว่า เอ่อระบบ trade จะกลับมานะ งั้นก็เก็บไว้ก่อน คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าเท่าที่ผมลองเล่นเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือแค่ rebirth ใช่ไหมแล้วผมดันไปขายทิ้ง ผมเผลอไปขายทิ้งด้วยความที่ผมยังไม่ชินกับระบบอะไรอย่างงี้เนาะแล้วผมก็ไปขายทิ้งนะครับ เหมือนมันจะมีกดกดให้แบบว่าล็อกได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เหมือนหัวใจเนี่ยมันจะกดเหมือนจะกดไอ้นี่ไม่ได้เนาะแบบขายไม่ได้นะครับ ยังไงต่อให้ผมได้มันมา ผมก็ยังไม่อยาก rebirth ตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้า rebirth เนี่ยผมคิดว่าตัวตัว brainrot พวกนี้น่าจะหาย หมายความว่าเดี๋ยวผมจะต้องรอให้ระบบระบบ trade เนี่ยมันกลับมาก่อนนะครับ
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เหมือนระบบ trade เนี่ยจะโดนปิด เพราะว่าตัวของ dev เนี่ยเขาบอกว่า มีคน dupe เนาะเออผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอให้ระบบ trade กลับมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาพวก brainrot พวกเนี้ยไปไว้ไอดีไก่นะครับ แล้วผมก็จะ rebirth อีกทีหนึ่งโดยหลังจากนี้เนี่ยผมก็อาจจะไป AFK นะครับ ประมาณนี้ทุกคนถ้าชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับผม